แกมันคือสไตล์เพลงที่ฉันชอบ
ใช่ใช่ฉันก็ชอบ The Toys เนาะ
อุ๊ย
อุ้ย
แกลูกแก
เฮ้ยฉันว้าวเสียงแทดอยู่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
กลับมาอีกครั้งหลังจากหายไปหนึ่งวีคเต็มๆ
หายไปโควิด
<laughs> เออ แต่ว่าก็แบบ เออ ห่างกันสักพัก
แต่เรากลับมาแล้ว
แล้วหายแล้วเรียบร้อย
หายหายแล้วไม่เป็นแล้ว
<laughs> ไม่เอาแล้ว
เออเบื่อมาก
และวันนี้เราจะมา reaction เพลงของลูกเขาอีกแล้ว
ลูกฉันและเพื่อนๆของลูกฉัน
เออ อัลบั้มนี้ยังไม่จบใช่ปะยังแบบยังยังปล่อยเพลงยังไม่หมด
เนี่ยน่าจะยัง
อ่อยมา
comeback ไม่หยุดค่ายเนี้ย
<laughs> เอ้ย ถือว่าเป็นการแบบ เอ้ย แต่ละจริงๆอ่ะ มัน มันดีนะเว้ย ที่แบบว่าเหมือนแบบออกอัลบั้มนึงแล้วโปรโมททุกเพลงอ่ะ
อ่า
มันชะรู้สึกมันแบบเออ
ไม่เป็นเคยไปเจอแบบทวิตหรือ TikTok ของสักคนน่าจะเป็นแฟนคลับของค่ายเนี่ยเหมือนเขาพูดว่าค่ายอื่นแฟนคลับก็คือถามว่าเมื่อไหร่จะ
อืม
comeback ค่ายนี้ก็คือเมื่อไหร่จะหยุด comeback
เงินหมดแล้วแม่ ต้องซื้อแบบอัลบั้มอัลบั้มอัลบั้มและนี่ก็คือ ATLAS นั่นเอ
เห็นเขาว่าเพลงนี้คือแบบ
ง
The Toys มา produce ให้
อืม เนี่ยพรออ่านว่าพลอยไหมรอยพลอย
ใช่ใช่ ฮะ ทอยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ P O R P R O D ปรอย
อ๋อ
พลอยอ๋อ หรือมันเป็นตัวย่อแบบ produce
น่าจะแต่ว่าถ้าในมุมเราก็คือ
produce by
production
เออ อ่ะ
ฝ่าย production จ้ะ
อารมณ์รู้เลยนะทำอะไรกันอยู่บ้าง
รู้ แหม
แหมสดะดิ
ทำทูบหอม
<laughs> มาบอก อ่ะแล้วนี่ก็คือเพลงของ ATLAS ชื่อเพลงว่าเค้ามาก่อน Lovefool โอ้เศร้าปะเนี่ย
น่าจะเศร้าแหละเคยสมหวังบ้างหรือยัง ATLAS ลาสวันพ็อกซี่เคยสมหวังหรือยัง <laughs> สามวงเนี้ย
เพลงไทยไง เพลงไทยจะเน้นแบบ emotion เพลงไทยเพลงอกหักแบบเหมือนเป็นเจ้าของเพลงอกหักไง
ใช่ไหมสามวงสามวงนี้ยังไม่ได้สมหวังเลยปะเหมือนจะยังไม่มีเลยไหมหรือมีอะไม่แน่ใจ
แต่ก็ไม่ได้เป็นรักไม่ได้เป็นรักขมๆอ่ะ
เออ
เออ ก็ไม่ได้เป็นก็ไม่ได้เป็นรักขมอะไรอย่างงี้และเริ่มดูเลยไหม
ไปดูเลยดูเลย
ขอใส่ก่อนนะ เอาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ยดนตรีขึ้นก็คาดหวังแล้วนะ
อุ้ยไม่เหมือน เหมือน ATLAS ไม่ใช่เสียงมิวไม่ใช่เสียงเออร์วินแล้วปะ
ฟังไม่ทัน แต่แบบดนตรีขึ้นอะคาดหวังแล้วนะ
เซ็กซี่จังอะอุ้ยเสียงแบบ vocal นายดีขึ้นมาก
แกมันคือสไตล์เพลงที่ฉันชอบอ่ะ
ใช่ใช่ฉันก็ชอบ The Toys เนาะ
อุ้ย
อุ้ย
แกลูกแก
เฮ้ยฉันว้าวเสียงแทดอยู่
อุ้ย
เฮ้ยเสียงแทดเข้ากับเพลงนี้เฉย
แล้ว อุ้ยหล่อมากทุกคน ทุกคนหล่อมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเสียงทุกคนเข้ากับเพลงนี้ได้แบบว้าวมากอะ
มันเหมือนแบบดนตรีมันมีความลายเซ็นเดอะทอยแล้วมันก็แบบ
เออ
ปนกับ
โหใครแหวกอ่ะ
มันมันปนกับดนตรีแบบเก้าศูนย์อะ จูเนียร์ปะ มันปนดนตรีให้ feel เก้าศูนย์
เนาะแต่มันมีเหมือนมันมีเสียงเครื่องสายแบบ
แบบยุคเราอะ แต่มันก็แบบ
ไม่รู้ชช่วงนี้อินจีนก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบสายสายจีนเออ
เครื่องสาย
เนี่ยมันตรึงตึง
โอ้ยชอบอะ
อุ้ยแทบจะรีบโตได้ไปลูก
ถ้าโตแล้ว
โอ้แทบโตแล้ว อุ้ย <laughs> แกเป็นแบบหมาปะ
แกแต่เมื่อกี้ขนลุกนะ
เออ
จังจังหวะที่แบบเสียงเมื่อกี้อะ โอ้ยเออร์วิน
อุ้ยโอ เฮ้ยเด็กๆทำผมหยิกแล้วโอ้โห พี่จูเป็นคนที่มีแบบ sex appeal สูงมาก
อืม
แหมถ้าพี่เจษช็อตพี่เจษเริ่มต่ำแล้วเห็นรอยสักนิดนึงนะ เลิศเลย
โอ้ย
โอ้
ฉันชอบเนื้อเพลงว่ะ
ใช่ใช่ เนื้อเพลงเศร้าเนาะ
เอออยากหวังว่ารักจะติดที่เขามาก่อน
ยังไม่ทันได้เริ่มเลยอ่ะคือแพ้แล้ว
เออ
อุ้ยแก้มสงสาร
แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม
นุ่มจังเลยลูก เพลงเศร้านะแต่ฉันยิ้มแบบปลื้มปิ่มมาก โหแทสเอ้ย
เพลงเศร้าแต่ว่าคนร้องหล่อ แต่ว่า
มันมันปลื้มเสียงน้องแบบ
ฉันชอบเนื้อเพลงอ่ะแบบ
พัฒนา
อืม มันไม่ได้แบบเนื้อเพลงไม่ได้ advance หรืออะไรแบบขนาดแบบสละสลวยเรียบเรียงอะไรอย่างงี้นะแต่ว่ารู้สึกว่ามันลงตัว
อืม
เนื้อเพลงมันลงตัวกับดนตรีกับอะไร
ใช่
อะไรพวกเนี้ย
อือหือ
แต่ฉันรู้สึกว่าค่ายเนี้ยทำ ทั้งแบบในส่วนไม่ใช่แค่เพลงอะไรอย่างงี้นะทำทั้งแบบ เอ็ม วี หรือว่า detail เยอะเนาะ
อืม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  นี่ว่าค่ายเนี้ยแบบจัดแสงจัดอะไรสวยมากสวยแบบสวยมากอ่ะ
เออ
โห
โอ้ ชอบอันนี้อ่ะ
เอกลักษณ์ของเดอะทอยชัดมาก
อืม
โหท่อนท้ายสุดท่อนท้ายสวยมาก
โอ้โหไม่มีดนตรีอ่ะที่แบบโอ้ยชั้นนี้ไม่มีดนตรีแล้วมันแบบ
อุ้ยท่อนท้ายสวยมากที่แบบเขาเรียกอะไรอะ a cappella ปะเชิงเชิงนั้นปะที่แบบ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ศัพท์เทคนิคเลยอะแต่ว่ามันเป็นแบบที่มันร้องร้องแล้วไม่มีดนตรีไม่รู้ไม่มีดนตรีเลยหรือดนตรีเบาเบาเหมือนดนตรี
ไม่รู้อะ เออเออเออ ไม่ไม่มีปะ
drop ลงอะเออแล้วร้องโดยแบบเฮ้ย
อุ้ย แก
แล้วฉันชอบ
ฉันเหมือนแบบว่าแม่ที่แบบว่า
ลูกโตแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่แค่ลูกโตแล้วหมายถึงไม่ใช่แค่แท็ที่เป็นแบบเป็นลูกเนาะแต่รู้สึกว่าเหมือนเพลงเนี้ยเป็นเพลงแรกที่ทำให้เด็กๆโชว์แบบ
เออ
vocal จริงๆอะ
อืมอืม
หมายถึงแบบไม่ใช่
เนื้อเสียงโชว์เนื้อเสียงแบบร้อง
ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้โชว์นะคือได้โชว์แต่รู้สึกว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่เห็นพัฒนาการเรื่อง vocal แต่ละคนชัดมาก
เมื่อกี้อะไม่มีแรป
มีเออร์วินไงนิดนึง
มี นิดเดียวแบบแรปแรปมันไม่ได้เป็นแรปแบบ
แต่ก็เป็นเชิง The Toys อ่ะมันจะไม่ใช่แบบ beat หนักๆก็
ไม่ได้แรปดุอะเออไม่ได้แรปแบบเร็วเร็วเร็วอย่างนั้นอะแต่ว่าถ้าโดยองค์รวมทั้งหมดนะแบบเปิดมาตอนแรกอะมันว้าวตรงที่ว่าเหมือน
ก็เข้ากับเพลง อืมอืมอืม
ATLAS ก็แบบเหมือนลูกเหมือนหลานใช่ป่ะ <laughs> เออ
<laughs> เหมือนลูกเออต้องลูกบนหลานแล้วแหละ
เออก็คือแบบคือเหมือนเราอ่ะเห็นน้องเห็นน้องโดนป้ายโดนป้ายยาน้องมาตั้งแต่แบบแรกๆอะไรเงี้ยก็จะแบบอ๋อเออเอยมันว้าวตอนแรกมันว้าวตอนที่ตรงที่โอ้ยทุกคนดูโตขึ้นอย่างชัดเจนโตขึ้นกว่าเพลงที่แล้วอีกอะทั้งที่เป็นในอัลบั้มเดียวกันคอนเซปต์แบบอาจจะแบบวางคอนเซปต์มาคล้ายกันอะไรเงี้ยแล้วแต่ที่ชอบสุดในอันเนี้ยมันก็จะมีทั้งเรื่องแบบคนใช่ไหม
อืมใช่ใช่ ใช่ กูแต่คนลุก อืมอืมอืม
แล้วก็เสียงร้องหรือว่าอะไรเงี้ยเนื้อเพลงดนตรีองค์ประกอบ เอ็ม วี อะไรเงี้ยแต่ที่ชอบสุดน่าจะอันนี้น่าจะเนื้อเพลงว่ะ
อืม
อืมมันดูไม่ไม่ได้แบบ
หมายถึงว่ามันมันดูเข้าถึงอะหมายถึงว่าไงวะ
ชีวิตประจำวันอะ
เออมันมันมันไม่ได้ออกแนวแฟนซีมากอย่างแบบรักกันวันเดียวก่อนหน้านี้มันก็จะออกแฟนซีหน่อยๆหมายถึงว่าแบบในชีวิตเรารักกันวันเดียวมันหมายถึงมันเกิดได้น้อยอะเออแต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบ
เออ อ่าอ่า
<laughs> มันต้องมีบ้างแหละคนแอบรักเพื่อนเอยแอบปลื้มเอยแล้วแบบ
มันคือการที่ถูกที่ผิดเวลาโอ้ย
เออ
เออมันคือถูกที่มันคือถูกที่ผิดเวลาอะไรแบบนั้น
อืม แต่ส่วนตัวแอบแอบว้าวเสียงแททหมายถึงว่าเสียงแททที่แบบเป็นเสียงร้อง vocal ไม่ใช่แรปอะไรเงี้ย
อืม
เออเออเออรู้สึกว่าอุ้ย
ปกติน้องไม่ไม่ค่อยได้ร้องหรือเปล่าน้องส่วนมากน้อง
เออไม่ค่อยได้ลอง
เออ หมายถึงว่าแรป
<laughs> หมายถึงว่าแบบ
<laughs> หรือ vocal เสริมน้องเป็น vocal เสริมอะไรอย่างงี้
เออ เออเออแรปก็แรปแททก็จะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่แรปลายเส้นแบบดุหรือไม่ก็แบบอย่างเออร์วินนะจะแบบชัดมากเอกลักษณ์ชัดมากหรือมิวออนก็จะแบบดุดันไปเลยอะไรเงี้ย
นิดนิดหน่อยไหมไม่ได้แรปดุ ไม่เกรงใจใคร <laughs> Ford
เออ
Ranger
ใช่ใช่รู้สึกว่าเออว้าวตรงที่แบบเนื้อเสียงน้องเข้ากับเพลงแนวเนี้ยเฉยเลยอะไม่ได้คาดคิดไว้ <laughs> ว่าแบบฮู้
ใกล้ๆกับโฟพร้อมๆกับเหมือนตอนจริงๆก็เหมือนโปรโมทสลับกับโฟอีฟถูกปะ
สลับกัน comeback
เออ ซึ่งมัน
โฟร์อีฟฉันยังร้องท่อนไม่ได้เลยนะหมายถึงยังร้องจบเพลงไม่ได้เลยนี่คำอีก
มันเลย ฉันฉันนึกถึงเพลงแบบไอ้หยดน้ำตาของโฟอีฟอะ
อ่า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 เป็นเพลงแบบถูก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 
ชื่อถูกใช่ปะ
เพลงช้าๆความหมายแบบลึกๆลึกๆแต่เข้าใจง่าย
เออ เลยรู้สึก เลยรู้สึกว่าคอนเซปต์อัลบั้มอะ คือไม่ใช่คอนไม่ใช่ว่าคอนเซปต์เหมือนกันนะแต่หมายถึง
อืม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 แนวเหรอ
แนวแนวเพลงอะเหมือนโฟอีฟก็มีเพลงเศร้าแล้วก็สลับกับเพลงสนุกอ่าและอันเหมือนแต่ว่าเปิดด้วยเพลงเศร้าก่อนแล้วมาสนุก
อ่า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  อ่าอ่าอ่า เหมือน ATLAS ยังไม่มีเพลงเศร้าที่เศร้าแบบดิ่งป่ะอันเนี้ยเหมือนจะเศร้าดิ่งสุดแล้วป่ะถ้าในเพลงช้าของ
แต่อันเนี้ยมาเป็นเพลง
ATLAS
ก็ยังไม่ถึงกับดิ่งจัดนะ อ่ะถ้าถ้าแบบเอาจริงยังไม่ถึงกับดิ่งจัด
เออแต่แต่แต่หน่วงกว่าคุยแก้เหงา
อ่าหยด
เออ
ถ้าเทียบกันหยดน้ำตาอาจจะดิ่งกว่า
หยดน้ำตาดิ่งกว่าแต่ว่าถ้าใน
อ่ะ
ATLAS อันเนี้ยน่าจะดิ่งสุดหมายถึงนะเออ emotion ของเพลงอะไรเงี้ย
เอ้ยเอ้ยแต่ชอบด้วยความที่แบบว่า
อืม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 
nature คนเก้าศูนย์น่ะฉันว่าเป็นก็คือแบบ
เขารู้แล้วนะว่าเราเกิดเก้าศูนย์
ไม่ได้เก้าศูนย์เป๊ะเว้ยก็ลงมาบ้าง
อุ้ยฉันแบบอยากเห็น stage อะว่าแบบว่าเพลงช้าจะเอายังไงวะถ้าเล่นกับขาไม้อีกรอบนะหืม แต่ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอยากรู้เพราะว่านางชอบมีเซอร์ไพรส์
อ่า
เออเดายากเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าเหมือน stage แต่ละแสดงแต่ละรอบ ATLAS ก็จะไม่เหมือนเดิมปะ
รอดูนะคะ
มาดู อุ้ยอยากซื้อบ้างแล้วอะกี่เพลงต้องรออีกเพลงเหรอ <laughs> แต่ comeback เร็วอยู่แล้วนี่ค่ายเนี้ย
อืมสลับกัน
<laughs> พูดเหมือนโกรธอะแต่ดีใจดีใจ
อ่าโอเคก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบ react มา
ใช
ใดๆก็ตามแต่ว่าก็ยังไม่ได้หายไปไหนแล้วก็จะเร็วๆนี้ก็น่าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูเพิ่ม
่ อืม
อีกคิดว่านะจะยังไงก็น่าจะประมาณนี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย